สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูหยกอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่ 8 แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดเนี่ยก็มีทั้งหมด 8 มาตรานะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เลย
มาตราตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์นั่นเองค่ะ ได้แก่ ตัวงองู ตัวมอม้า แม่กลม ยอยักษ์ แม่เกย วอแหวน แม่เกล กอไก่ แม่กก บอใบไม้ แม่กบ นอหนู แม่กล ดอเด็ก แม่กด ส่วนคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดเรียกว่าแม่กอกา ที่เราได้เรียนไปในคลิปที่แล้วยังไงล่ะคะ สำหรับบทเรียนนี้ เราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดที่มีตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งมีอยู่4มาตราได้แก่มาตรากง ที่มีงองูเป็นตัวสะกด มาตราเกย ที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด มาตราเกิล คำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด และมาตรากลม คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ คำในมาตราแม่กง คำว่า หางเครื่อง ห้องโถง ลิงกัง คำว่าห้องโถงนี่นะคะ ก็แปลว่าห้องขนาดใหญ่ที่มีบริเวณโล่งๆนั่นเองค่ะ ส่วนลิงกัง ลิงกังก็เป็นสายพันธุ์ของลิงชนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำไปด้วยกันนะคะ คำแรกค่ะ คำว่ากุ้งแห้ง สะกดได้ว่า กออุงอกุง ไม่โท กุ้ง หอแองอแหงไม่โท แห้ง อ่านว่ากุ้งแห้ง คำที่สอง โผงผาง ผอโองอโผง ผออางอผาง อ่านว่าโผงผาง สำหรับคำว่าโผงผางนะคะ นักเรียนโผงผางก็คือเครื่องดักจับปลาชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเล่นปริศนาคำทายกันนะคะ คำแรกค่ะ สิ่งนี้คืออะไร ใช้ใบไม้มาถักทอ มีลูกนกนอนรอ เหยื่อแม่พ่อหามาป้อน เอ๊ะ คืออะไรกันนะ ที่ใช้ใบไม้มาถักทอ คือคำว่ารังค่ะ รออะงอรัง อ่านว่ารัง มาดูปริศนาคำทายที่สองกันนะคะ สัตว์ใหญ่อยู่ในป่า กินผักหญ้าสบายใจ มีเขาคล้ายกิ่งไม้ ผลัดเขาได้ทุกๆปี เอ๊ะ อะไรกันนะ สัตว์ใหญ่อยู่ในป่า กินหญ้า มีเขาคล้ายกิ่งไม้ด้วย คิดออกไหมล่ะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือกวาง กวอางอกวาง อ่านว่ากวางค่ะ เด็กๆสังเกตหรือไม่คะว่าคำศัพท์ที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกด ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวงองูนั่นเอง เราเรียกว่ามาตราแม่กงนั่นเองค่ะ สรุปได้ว่ามาตราแม่กงก็คือมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนั่นค่ะ เช่นคำว่า ลิง ทิ้ง ขิง จริงๆ เป็นต้นค่ะ เรามาสังเกตคำในแม่เกิลนะคะนักเรียน คำแรก เอ๊ะ ภาพอะไรกันนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เกี่ยวข้าว กอเอียวอเกียว ไม่เอกเกี่ยว ขออาวอขาวไม่โท ข้าว อ่านว่าเกี่ยวข้าวค่ะ นักเรียนสังเกตในภาพไหมคะ เห็นผู้คนมากมาย นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการลงแขกเกี่ยวข้าว ถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของไทยนะคะ ที่ทำมานานแล้ว เป็นการร่วมแรงลงมือลงใจกัน ช่วยกันเกี่ยวข้าว โดยจะไม่คิดค่าแรง หรือคิดเงินใดๆนั่นเองค่ะนักเรียน คำต่อไป เรามาดูคำศัพท์คำที่สองกันนะคะนักเรียน ข่าวคราว ขออาวอขาวไม่เอกข่าว คอรออาวอคราว อ่านว่าข่าวคราว มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะนักเรียน เราไม่ได้ข่าวคราวจากทางบ้านมาหลายเดือนแล้ว ก็แปลว่าเป็นข่าวความเป็นห่วงเป็นใยจากทางบ้านนั่นเอง ไม่ได้ข่าวมานานแล้วนะคะ มาดูคำที่3ค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นภาพอะไรคะในภาพนี้ ใช่แล้วค่ะ นี่คือต้นซากุระ ที่มีเยอะๆที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ภาพนี้คือคำว่า ทิวแถว ทิวแถว ทออีวอทิว ถอแอวอแถว ทิวแถว อย่างเช่นภาพนี้ก็คือทิวแถวซากุระพันต้นนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยค ฝูงเป็ดกำลังกลับคอก เดินกันมาเป็นทิวแถว ทิวแถวก็คือเป็นแถวเป็นแนวเดียวนั่นเองค่ะ อย่างเช่นต้นซากุระ พวกนี้ก็เป็นเรียงกันเป็นพันต้นเลยนะคะ มาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำไปด้วยกันค่ะนักเรียน คำแรกคำว่าข้าวเหนียว สะกดว่า ขออาวอขาวไม่โทข้าว หอนอเอียวอเหนียว ข้าวเหนียว คำที่สอง ก้าวร้าว ก้าวร้าว สะกดว่า กอาวอกาวไม่เอ คำที่สองนะคะนักเรียน กอา มาดูคำที่สองค่ะนักเรียน คำว่าก้าวร้าว สะกดว่า กอาวอกาวไม่โท ก้าว รออาวอราวไม่โท ร้าว อ่านว่า ก้าวร้าว เรามาเล่นปริศนาคำทายด้วยกันอีกนะคะนักเรียน สิ่งนี้อยู่บนฟ้า ขาดจันทราเห็นแสงใส มีชื่อลือไปไกล ทั้งลูกไก่คันไถเอ่ย เอ๊ะ อะไรนะที่อยู่บนฟ้า ขาดจันทราจะเห็นแสงใส จันทราก็คือดวงจันทร์นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน นั่นก็คือดาว ดาว เรามาดูปริศนาคำทายที่2กันนะคะนักเรียน พืชนี้เป็นอาหารทั้งคาวหวานของชาวไทย ปลูกทั่วทุกภาคไป ไม่ว่าใครกินทุกวัน เอ๊ะ อะไรนะ ที่เป็นได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ชาวไทยกินอยู่ทุกวัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ใกล้ๆตัวเรา ก็คือข้าวนั่นเอง ขออาวอขาวไม่โทข้าว อ่านว่าข้าว เก่งมากค่ะนักเรียน เด็กๆสังเกตหรือไม่คะว่าคำศัพท์ที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกด เก่งมากค่ะ ตัววอแหวนนั่นเอง เรียกว่ามาตราแม่เกิล สรุปได้ว่ามาตราแม่เกิลคือมาตราที่สะกด มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว อย่างเช่นคำต่อไปนี้ค่ะ บ่าวสาว ข่าวคราว มะพร้าว เป็นต้นค่ะ นักเรียนระวังนะคะ คำที่มีสระอัว เช่นคำว่ากลัว มัว บัว เป็นต้น พวกกลุ่มพวกคำเหล่านี้ไม่ใช่คำในมาตราแม่เกิลนะคะ แต่เป็นเพียงรูปสระอัวนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียว ในมาตราแม่กง และมาตราแม่เกิลไปเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองยกตัวอย่างคำในมาตราแม่กงให้ครูสักหนึ่งคำได้ไหมคะ คำว่า กวาง ก ว อางอ กวาง นักเรียนจะสังเกตว่าตัวงองูอยู่ด้านหลังสระอานะคะ เป็นตัวสะกดของคำว่ากวางนั่นเอง ในส่วนของมาตราแม่เกิล นักเรียนลองยกตัวอย่างคำในมาตราแม่เกิลให้ครูสักหนึ่งคำสิคะ คำว่า ดาว เก่งมากเลยค่ะ ดาว ดอ อา วอ ดาว นักเรียนจะสังเกตว่าวอแหวนอยู่ด้านหลังสระอา เป็นตัวสะกดของคำว่าดาวนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย วันนี้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนดีมาก ฉะนั้นจะต้องทำแบบฝึกหัดของครูได้แน่นอนเลย ต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่าค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดของเราขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ 22 ค่ะ หน้าที่ 22 นะคะ ข้อที่ 2 คุณครูมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดข้อที่ 2 โดยเลือกคำที่กำหนดให้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ไปเติมในช่องว่างของหน้าที่ 23 ให้ถูกต้องสัมพันธ์กับภาพนะคะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะ การระบายสีเนี่ยก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าหากนักเรียนมีสมาธิ นักเรียนก็จะมีสติและก็จะสามารถเรียนรู้และพัฒนาการตนเองได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกัน EP ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย